เต็งเต็งวันนี้วันอะไรอ่ะ
ก็วันที่สิบสี่ไง
วันอะไร วันอะไรอ่ะ วันอะไร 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 ฮะ วันอะไร
เอ๊ะ
วันอะไรอ่ะ วันอะไร วันอะไร
โหล
วันอะไร
เออว่าไงเล่นเกมอยู่ ฮะ
ฮึ
วันนี้เลยเหรอ เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวว่ากันอีกทีแค่นี้แหละ
ฮึม
ที่เมื่อก่อนน่ะ
แป๊บนะตัวเอง เขามีอะไรจะให้แหละ
อะไรหรอ ตื่นเต้นจังเลย
อ้าวเปิดตาได้เลย
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยนะตัวเอง
ตัวเองไปเอาเสื้อกันหนาวให้หน่อยดิเขาหนาว
โอ๊ย อีกแล้ว
อะ ฮ่าตัวเองอะ <laughs> ตัวเองน่ารักมากเลยอะ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากมากเลยนะ
<laughs>
ฮ่า ทำไมนะ
ตัวเอง
อะไรอีกล่ะ
ตัวเองเขามีอะไรจะให้แหละ
เฮ้ย
อ่ะนี่สุขสันต์วาเลนไทน์นะ
นึกว่าจะลืมซะแล้ว
เขามีแฟนอยู่คนเดียวนี่จะลืมได้ยังไงล่ะ
ขอบคุณนะ ที่ยังอยู่ดูแลเขาเสมอมา อะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ
อ้าวทำไมล่ะตัวเอง
ก็เพราะว่าเรามีเบื้องหลังสนุกๆให้ทุกคนดูนะสิ
อ๋อดีจังเลย เออว่าจะถามอยู่ ทำไมวันนี้ตัวเองกินอะไรเนี่ยขวดสีเขียวไม่ใช่ขวดสีเหลืองอะ
เนี่ยเหรอ ชาขาวรสเก๊กฮวยไง ของโปรดรสใหม่ของเราไงล่ะ เห็นเขาบอกว่าเป็นเก๊กฮวยชั้นดีจากเมืองหางโจว แถมยังได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นสามเท่าจากชาขาวอีกด้วยนะ ได้ทั้งความสดใสดูดีจากชาขาว และมีกลิ่นหอมเย็นจากเก๊กฮวยหางโจว สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้โห ดีจังเลยงั้นเราขอกินบ้างอีก
ไม่เอา งั้นเราไปดูเบื้องหลังสนุกๆกันเลยนะ
โอเค Action
ตัวเอง วันนี้วันอะไรหรอ
สิบสิบสอง สิบขอโทษครับ
Action.
วันนี้วันอะไรอะ วันอะไร วันอะไรเอ่ย อะไร วันอะไร วันอะไร ฮะ วันอะไร วันอะไร
ขออีกทีนะพี่
Cut Action
ตัวเองบทตัวเองอะ บทตัวเอง บทตัวเองแล้ว
หืม โอ้ เฮ้ยขอโทษขอโทษ เออขอขออีกรอบนะครับ
อื
Action
มอืม อืมอืม อืมอืม เฮ้ย
Cut Action
ตัวเองเขามีอะไรจะให้แหละ อ่ะ
โอ้
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้ย
โอ้โห cut
เฮ้ย
อ่ะนี่สุขสันต์วาเลนไทน์นะ
นึกว่าจะลืมซะแล้ว
ไม่ใช่อันนี้นั่นมันการ์ตูนตอนเช้า
ตัวเองตัวเองเขามีอะไรจะให้แหละ เออ
เอ๊ะ
โว้ครับ
เป็นสามเท่าจากชาขาว ด้วย เอาไหมพี่ <laughs> พี่ดาบ ตัวเองเขามีอะไรจะให้แหละ อันเนี้ย บทบอม หัวเราะเนี่ยพี่ มันสลับกันเหมือนข้าง ก็แกงจนต้องพาโอ้พี่เอาไง
เราไม่เฮอะ
เอาไว้เต้งวันนี้วันอะไรเหรอ
ก็วันที่สิบสี่ไง
เอาแบบนี้เขาเชิงน่ารัก <laughs> ได้แล้วได้แล้วหัวเราะแบบน่ารัก ฉันรู้ตัวจริงๆว่าจะไม่มีใครดีไปกว่านี้